เพราะได้ผ่านขบวนการหมักมาเรียบร้อยแล้ว แตกหลอด แตกหน่อ แตกใบใหม่ มีใบใหญ่ ใบดก กัดสีสวยงามจริงๆร้อยสำหรับการบำรุงบอนสีในวันนี้
เสร็จเรียบ
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอทีเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น.เช่นเดิมค่ะ บ้านท่านใดตำส้มตำแล้วใส่น้ำปลาร้าแซ่บๆนัวๆ น้ำที่เหลือจากการรับประทานเสร็จอย่าทิ้งให้เลอะเทอะนะคะ เราสามารถที่จะนำน้ำล้างครกหรือน้ำที่ล้างจานชามจากการรับประทานส้มตำแล้วมารดต้นไม้ได้เลยค่ะ สำหรับบอนสีกระถางนี้น้องมีชื่อว่าบอนสีเมืองเกาะเกร็ดค่ะ บอนสีเมืองเกาะเกร็ดกระถางนี้เป็นบอนสีที่แตกหลอด แตกหน่อ แตกใบใหม่ มีใบใหญ่ ใบดก กัดสีสวยงามจริงๆค่ะ คนรักการปลูกบอนสีอย่างเราๆเห็นแล้วชื่นใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ วันนี้แอดมินจะทำการบำรุงบอนสีเมืองเกาะเกร็ดกระถางนี้ และก็บำรุงบอนสีกระถางที่สองนั่นก็คือลูกบอนสีชายชลค่ะ บอนสีต้นลูกบอนสีชายชลกระถางนี้ บอกเลยค่ะว่าน้องโตเร็วมากๆ มีใบใหญ่ใบสมบูรณ์ สวยงามไม่แพ้ชายชลบอนสีต้นแม่เลยค่ะ จะสังเกตเห็นว่าบอนสีทั้งสองกระถางมีใบใหญ่ใบสมบูรณ์ใบดกสวยงามจริงๆค่ะ ไปค่ะ เราจะไปดูสูตรบำรุงบอนสีที่ทำให้บอนสีมีใบใหญ่ใบดกใบสมบูรณ์กัดสีสวยพร้อมกันเลยค่ะ ส่วนผสมที่หนึ่ง น้ำปลาร้าสุกค่ะ น้ำปลาร้าได้จากการหมักปลาไม่ว่าจะเป็นปลาน้ำจืดหรือปลาน้ำเค็ม ดังนั้นจึงทำให้น้ำปลาร้ามีประโยชน์ต่อพืชอย่างมากมายค่ะ เพราะในน้ำปลาร้าจะมีโปรตีนเป็นธาตุสำคัญในการเจริญเติบโตของพืชและคน โปรตีนนี้เราสามารถที่จะนำไปใช้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องนำน้ำปลาร้ามาหมักอีกรอบค่ะ ในน้ำปลาร้ายังมีธาตุฟอสฟอรัสซึ่งเป็นกลุ่มธาตุอาหารหลัก มีธาตุแคลเซียมซึ่งเป็นกลุ่มธาตุอาหารรอง นอกจากนี้ยังมีธาตุเหล็กซึ่งเป็นกลุ่มธาตุอาหารเสริม ปริมาณที่ใช้เราจะใช้น้ำปลาร้าเพียงหนึ่งช้อนเท่านั้นค่ะ ส่วนผสมที่สอง น้ำเปล่า น้ำเปล่า สิบลิตรค่ะ ก่อนการบำรุงหรือใส่ปุ๋ยทุกครั้ง แนะนำให้ทำการพรวนดิน ซึ่งการพรวนดินจะทำให้บอนสีและต้นไม้ของเรามีระบบรากที่ดี เมื่อต้นไม้และบอนสีมีระบบรากที่ดี จะทำให้บอนสีและต้นไม้ของเราเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วค่ะ ปุ๋ยสูตรนี้สามารถที่จะใช้ได้สองวิธี หนึ่ง ราดรดที่โคนต้น สอง ฉีดพ่นทางใบ วันนี้แอดมินใช้วิธีราดรดที่โคนต้นค่ะ หลังจากที่ทำการราดรดปุ๋ยที่โคนต้นแล้ว ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แล้วทำการรดน้ำค่ะ รดน้ำให้ชุ่มทุกกระถางเลยนะคะ ประโยชน์อีกอย่างสำหรับการรดน้ำหลังจากที่เราให้ปุ๋ยบอนสีและพืชทุกชนิดแล้ว นั่นก็คือน้ำจะช่วยไปชำระล้างสารตกค้างที่พืชไม่สามารถนำไปใช้ได้ ออกไปจากบอนสีและต้นไม้อันเป็นที่รักของเราค่ะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการบำรุงบอนสีในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นบอนสีเมืองเกาะเกร็ดหรือบอนสีต้นลูกบอนสีชายชนค่ะ ความถี่ในการใช้ปุ๋ยสูตรนี้สามารถที่จะใช้ได้หนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าปุ๋ยสูตรนี้เป็นปุ๋ยสูตรที่ทำง่ายๆ ซึ่งมีส่วนผสมเพียงสองอย่างเท่านั้น สิ่งสำคัญอีกอย่างนั่นก็คือ ปุ๋ยสูตรนี้ไม่ต้องหมักก็สามารถที่จะใช้เป็นน้ำหมักได้เลยค่ะ เพราะได้ผ่านขบวนการหมักมาเรียบร้อยแล้ว ส่วนผสมเพียงสองอย่างดังที่กล่าวมา แต่ประสิทธิภาพที่มีประโยชน์ต่อพืชมากมายมหาศาล เพราะมีทั้งธาตุที่เป็นกลุ่มธาตุอาหารหลัก กลุ่มธาตุอาหารรอง กลุ่มธาตุอาหารเสริมของต้นไม้ทุกชนิดครบตามที่พืชต้องการค่ะ แอดมินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับท่านที่มีใจรักในการปลูกทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆมีสาระทางช่องคุณต้นไอที Channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอทีบอนสีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ใต้คลิปหรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอทีบอนสีได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ทุกชนิด เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ